เอ้ยแล้วทำไมใส่โช้คกลับหัววะผู้สาวอินโดนี่หว่า เอา
ใหญ่ โอ้โหโอ้โห
Can I get a hi? โอ้โห โอ้โห รถพี่ๆขี่ไม่ได้นะครับน้ำเข้านะครับทุกคน <laughs> เอาขึ้นน้องนมสดไปนะครับ
วันนี้ไปขี่รถเล่นกับเสียโบสักหน่อยนึงนะครับผมนะออกมาปุ๊บก็เจอฝนนะครับผมจริงๆเรานัดกัน 11 โมงนะฮะแต่ 11 โมงไม่มีจริงนะครับสรุปแล้วก็ออกเที่ยงนะครับเพราะว่าผมมาสายนะฮะขอโทษน้องๆด้วยนะครับที่ต้องรอพี่เป็นชั่วโมงเลยนะฮะบทเราจะออกนะครับ เราก็ มาเจอฝนพอดีครับทุกคนเย้พี่โก้สเตอร์โคเกอีกแล้วครับเนี่ย สเตอร์บ้าบอคอหอยพอกอะไรแม่งโคตรเล็กเลยอะไม่กล้าขี่แรงว่ะ ถนนเปียก รถไม่มีบังโคลนหลังด้วย โอ้โหดี จัดเลยเอามือไป test ดูเมื่อกี้โอ้โห อันนี้น่าจะมากันประมาณ10กว่าคันได้มั้งหรือ20โอ้เฮ้ยรู้สึกเหมือนโคลนมันจะดีดถึงหัวว่ะเฮ้ย จริงว่ะ แม่งมันมาจริงว่ะ โอ้ย โอ้ยเหยียบหรือเปล่าเนาะ ไม่รู้ว่ากล้องเห็นหรือเปล่านะครับ มันมีเหมือนกิ้งก่าวิ่งออกมานะครับผมนะ โอ้ยเลียตัวมันเถอะเนาะเนาะ เสียโบอยู่ไหนครับเนี่ย ฮัลโหล โอ้ ไปแล้ว นี่ไงเสียโบนี่ไงเสียโบเสียโบหมวกส้มนะครับผมนะคู่แข่งหมวกทอง <laughs> เสียโบหมวกส้มคู่แข่งหมวกทองคิดได้ไงวะเนี่ยตกแค่นี้ก็ตกพอเสื้อกูเปียก เฮ้ย เซ็งมัตตะเป็ดเลยโอ้ทาง โอ้บางซิปมาด้วยนี่หว่าลืมไปเลยนะเนี่ยว่าเคยมีบางซิป <laughs> บางซิปเอาฟอร์ซ่ามาตอนแรกบางซิปบอกว่าบางซิปจะเอา S1000 มานะครับ มันน่าเกลียดเกินไปนะครับที่จะเอา S1000 มาขี่กับโอ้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  ไหนๆก็เบรกไม่ได้แล้ว รถนี้กูอยู่หัวนะไม่เป็นไรนะฮะกูโดดได้นะครับนะ
Okay.
โอ้ย ไม่งั้นเนี่ยคอท่อกูบุบแน่นอน วันนี้ใส่ท่อ TBD มานะครับเนาะ
ให้เขานำดีกว่า ไปก่อนเลยไปก่อนเลย โอ้โหจากทางโอ้โหจากทาง ไอเราไม่รู้จักทางแม่งก็ไปอยู่ด้านหน้าเขาเฉยเลย
มากับ
Can I get a
โครงไก่ทรงเชงตะละอ ทรงแว้นมีหมดเลย โอ้ เอ้ยเอ้ย test รถกับพี่โก้นะ น้ำหนักพี่โก้น่าจะประมาณ 70-80 โล แบกรถอีกรถเขาแบบกึ่งแว้นกึ่งเชงอ่ะหนีเปล่าไม่มีใครเล่นวะ เดี๋ยวมันช่วงแบบขึ้นเนินอยู่นะผมนะ เดี๋ยวให้ออกจากบ้านคนก่อน เย้เสียโบ ไปดิ โอ้ทางโค้งทางโค้งเบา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  ไปไปอยู่ข้างหน้าแล้วกูไม่รู้จักทางอีกแล้วนะเนี่ย เราต้องตรงไปปะวะ ไปดิไปดิ ไปทางไหนเนี่ย กูไม่รู้จักทางนะเนี่ย อ๋อทางนี้แหละถูกแล้ว ดูโอ้โหปากท่อโคตรจะใจ ใหญ่เกิน โอ้ผู้สาวนั่งกินก๋วยเตี๋ยวว่ะปะทูว่ะ โอ้เสียงท่อเลย ท่อโคตรใหญ่ ลูกอะไรยังไม่รู้ โอ้พี่เหงาเลยว่ะน้ำเข้ากองนะครับผมนะ ตอนนี้ก็น่าจะขี่ได้แล้วแหละ ไปดิ ไปดิ โอ้ไม่มีใครเปิดป่ะ โอ้ย ไม่เล่นครับไม่เล่นแซงซ้ายมันโหดเกิน
Okay.
ไม่ปล่อยให้ออกก่อนแล้วนะ เหมือนแล้วเราจะดิ้นนิดนึงว่ะ เฮ้ยดูดิ มันเหมือนแบบมันเลื้อยอยู่ว่ะ ก็เปลี่ยนยางแล้วนะ เขาบอกว่ามันเป็นกับยางครับผมใส่ยางลายอะไรว่าลายตุ๊กแกหรือสักอย่างหนึ่งนี่แหละแล้วใส่หน้าหลังปุ๊บ รถมันไม่เอาถนนเลยไม่ใช่รถเดี๋ยยางมันไม่เอาถนนโอ้ โอ้ คุกกี้ไม่หมอบวะ คุกกี้อะไรคุกกี้ไม่หมอบวะคุกกี้นั่งต้นบ่อคุกกี้ไม่หมอบอ่ะ คุกกี้นั่งขี่เลยอ่ะ เชนี่มันรถเสียโบนี่หว่าเชโด โอ้โห ไอเสียโบมึงไม่คิดจะเปลี่ยนหมวกกันน็อกบ้างเหรอวะ ไปแล้วอะไร อะไร ใครก็ได้ครับไปคอมเมนต์ช่องเสียโบนะครับเปลี่ยนหมวกกันน็อกหน่อยพี่บ้างเงี้ย <laughs> ตอนนี้เราก็มาถึงตรงไหนเราก็ไม่รู้ครับผม อ๋อไม่เล่นมาโอ้ ทางมันสั้นเกิน เล่นยังไงไหว รถไม่ได้ทำมาวิ่ง200 เมตรโถ่เอ้ย บางซิปขี้โกงทุกงานเลยว่ะ บางซิปเอาแต่คันใหญ่ๆมา บางซิปขี้โกงว่ะ ถึงหรือยังวะ ไม่รู้จักทางนะเนี่ย โอ้โหแล้วเราก็เจอแล้วนะครับโครงไก่ที่ตามหานะครับผมเดี๋ยวโคตรจะแอคเลยว่ะ โอ้โห เฮ้ยแล้วแข้งเครื่องแม่งโคตรเท่ว่ะฝั่งหนึ่งสีเหลืองฝั่งหนึ่งสีน้ำเงินว่ะกูเพิ่งสังเกตนะเนี่ย เฮ้ย ทำไปได้ไงวะเนี่ยเดี๋ยวไปดูนะ ไปดูนะดูฝั่งซ้ายนะครับทุกคน เชียโร่ สีเหลืองจริงด้วยว่ะไปดูฝั่งขวาแม่งสีน้ำเงินเว้ย โอ้ เด็กน้อยมันก็ทำไปเรื่อยของมันนะแล้วใส่โช้คกลับหัวด้วยนะทุกคนโช้คหลังโอ้โห <laughs> แมงจีเนี่ยจัดวะเขาใส่กับหัวเพื่ออะไรวะเนี่ยกูไม่เข้าใจวะ ดู ใส่โช้คกับหัวแล้วสงสัยพ่นสีไม่ดีนะครับสีติดรองเท้าเห็นไหมครับ <laughs> อ้าวถึงทางเลี้ยวแล้วนะครับผมทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึง นี่น้ำตกห้วยเขแล้วนะฮะ ไม่ได้มาน่าจะปีหนึ่งแล้วนะทุกคน น้ำตกห้วยเข หลังจากที่เรา ทริปนั้นเราเก็บเห็ดกันนะครับ ว้าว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  เรียบร้อย ไม่รู้ว่าทุกคนได้ยินเสียงหรือเปล่านะครับควักไปเมื่อกี้น่าจะเป็นพักเท้าขูดนะครับข้างหน้าเราก็จะเป็นน้ำตกห้วยเขนะครับนะไม่รู้บางซิปเคยมาหรือเปล่านะ พาบางซิปมาเปิดหัวนะนี่ไงร้านข้าวเต็มเลย โอ้ร้านข้าวเต็มเลย นี่ไงนี่ไงร้านข้าวนี่ไงนี่ไงเต็มเลย เดี๋ยวเราค่อยออกมากินขอไปจอดแอคทำท่าแบบกวนส้นติ้นหล่อๆก่อนนะผมนะ <laughs> อุ้ยผู้สาว โอ้ยอันนี้เขาจอดทำอะไรกันวะไม่เข้าใจ เขาจอดเติมได้ไงวะเนี่ยเติมน้ำมันไงครับผม เชียร์ โอ้ โอ้ยหลุมเยอะจัดว่ะ โอ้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  โอ้ ไม่รู้จักเบรกไม่รู้จักจำ ทางนงทางเนินเนี่ยเฮ้ยเองคิดไงวะรถเองแม่งแข้งสีเหลืองแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งสีน้ำเงินวะเฮ้ย เท่เกิน
อีกฝั่งหนึ่งพังครับ
อีกฝั่งหนึ่งพังเฮ้ยอย่าบอกว่ายืมเพื่อนมาใส่นะ
ยืมช่างมาใส่ครับ
<laughs> เฮ้ยแล้วทำไมใส่โช้คกลับหัววะ เท่เกิน
ไม่แปลกตาครับ
เออมันแปลกจริงว่ะเฮ้ยกูเชื่อเลยว่ะ เฮ้ย โอ้มากันเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย ไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่า โอ้เยอะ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  นึกว่าจะมาไม่เยอะฮะโอ้ สวัสดีครับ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  เย้ผู้สาวอินโดนี่หว่า เอา <laughs> กีเสย โอ้น้องนิ่งหน่องนี่หว่าใครอยากมาเที่ยวก็เนี่ยนะบรรยากาศ น้ำตกเนี่ยสวยดีนะครับนี่ขนาดต้นทางนะเฮโดวัยรุ่นโคตรเยอะเลยวะเขาจะต่อยกูหรือเปล่าวะ ทำไมเขามองงี้วะ มองโหดเกิน มีใครที่เรารู้จักป่าวะ หาก่อนหาก่อนหาพวกก่อน ไม่มีเลยวะไม่มีพวกเราเลยวะเฮ้ยเสียเขียงนี่หว่า เจอเสียเขียงแล้วว่ะนี่ดีมธนพัฒน์นะผมเจ้าของสิงโต2ตัวดีม อย่าบอกว่าขี้ดูคติมาเด้อ แม่งโคตรขี้โกงว่ะ โอ้เข้าเว็บมา อันไหน มันขี้โอ้ยมันรถขี้เหร่ลูกพี่ โอ้ อ้าวเสียอามโอ้โห โอ้ตายแล้วเอาขึ้นตู้ทึบมาเฉยเลย อู่บางอามครับผมอู่บางอามครับเฮ็ดหยังเยกเฮ็ดหยังอยู่ข้างในบ้านเนี่ย
หรือทุกทริป
โอ้ย
มาซ่อมครับ
มาซ้อมครับไม่ได้มาขี่ <laughs> อู่บางอามนะครับชัยภูมิใช่ไหมครับพี่อามครับ
ใช่ครับเน้นซ่อมไม่เน้นขี่
เน้นซ่อมไม่เน้นขี่โอ้ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเดี๋ยวผมพา พี่ซิปไปกินข้าวก่อนนะครับพี่ซิปหิวข้าวมากเลยนะฮะ ดูหน้าเขาสิ โดนัทซื้อไว้ก็ยังไม่ได้กิน
ไม่ให้ไปฉีดมา
ไปฉีดอะไรวะ
ต้องกินยา
เอาเจอ <laughs> บรรยากาศดีนะเว้ย ดีจัดเลยป่ะ บุรุว่าเมื่อคลิปเนี่ยก็เจ้าสีได้ยินเสียงเนี่ยถ้าเกิดไม่ช็อตนี่ก็คือจบเลยนะเนี่ย
ในน้ำตก
เนี่ยเดินขึ้นไปเนี่ยเป็นน้ำตกนี่ก็สายน้ำตกไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้เยอะจัดสวัสดีครับ
เพจโคตรเอา Racing ของแท้ผู้ติดตาม 2.8 แสนขึ้นไป นอกนั้นของปลอม ระวังกันด้วยนะปื๊ดสติกเกอร์โคตรเอาสุดเฟี้ยวในตะกร้า TikTok โปรโมชั่นลูกค้าใหม่ก่อนหมดเขต ฟรีไปเลยแผ่นแรก